ลองนึกไหมร่างกายของเรา นั้นไม่ใช่สิ่งของ เราต้องช่วยประคองดูแล และต้องเอาใจใส่ ตั้งแต่เช้าจนถึงเข้านอน ก่อนที่มันจะสาย วันละนิดแค่คิดใส่ใจ เพื่อจิตใจและกายที่ดีนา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  Healthy healthy.
สวัสดีค่ะ ท่านผู้โดยสารเมโทรบัสทุกท่านพบกับแอนตี้เช่นเคยนะคะ ในรายการ Healthy Healthy ค่ะ รายการที่มาพร้อมกับสาระดีๆ เกี่ยวกับสุขภาพที่จะทำให้คุณมีจิตที่แจ่มใสและกายที่สมบูรณ์ค่ะ เมื่อพูดถึงความเงียบหลายคนมักแปลว่ามันคือความเหงา จนบางคนกลัวความเงียบ และมักเข้าใจผิดนะคะ คิดว่าชีวิตที่อยู่โดยปราศจากความเงียบ คือชีวิตที่มีความสุข แต่ที่จริงแล้วมันตรงกันข้ามเลยละค่ะ เพราะจริงๆแล้วนะคะ ความเงียบเนี่ยก่อให้เกิดความคิดจินตนาการ พัฒนาการและสิ่งสร้างสรรค์ต่างๆ มากมายให้กับโลกใบนี้ นอกจากนี้ความเงียบยังดีต่อสุขภาพอีกด้วยค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นหนุ่มสาวสังคมขนาดไหนนะคะ ยังไงก็ลองหาเวลาอยู่กับตัวเองเงียบๆคนเดียวดูบ้างนะคะ วันนี้แอนตี้หาประโยชน์ของความเงียบมาบอกต่อกันค่ะ ลองเปลี่ยนตัวเองสักวัน โดยปิดเสียงเพลง ปิดโทรทัศน์ ถอดสายโทรศัพท์ ปิดมือถือ แล้วหามุมเหมาะๆนอนเอกเขนกอย่างสงบ หลับตา แล้วปล่อยใจ ปล่อยอารมณ์ไปกับธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมรอบตัวดูบ้างนะคะ ความเงียบจะทำให้สมองของคุณได้ผ่อนคลาย ร่างกายได้พักผ่อนอย่างแท้จริง กล้ามเนื้อต่างๆ ที่เคยเกร็งตัวจากการทำงานหนัก ก็จะได้บรรเทาอาการเกร็ง คลายปวด ลดความเมื่อยล้า จิตใจของคุณก็มีสมาธิมากขึ้น อัตราการเต้นของหัวใจคงที่คลายความเครียดได้ค่ะ อยู่เงียบๆคนเดียวไม่ได้แปลว่าคุณไม่มีใคร แค่ปลีกตัวเองออกจากโลกที่วุ่นวาย นอกจากนี้นะคะยังเป็นการชาร์จแบตให้กับสมองร่างกายและจิตใจของคุณให้อีกด้วย แล้วก็ยังช่วยบรรเทาอาการป่วยและลดความเจ็บปวดที่เป็นอยู่ลงได้ด้วยค่ะ มีวิธีง่ายๆมากมายที่ช่วยให้สุขภาพของคุณดีขึ้นได้ อยู่ที่คุณละค่ะว่าจะเลือกใช้ชีวิตอย่างไร ไว้พบกับแอนตี้ได้ใหม่ในรายการ Healthy Healthy บนรถเมโทรบัสแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ลองนึกไหมร่างกายของเรา นั้นไม่ใช่สิ่งของ เราต้องช่วยประคองดูแล และต้องเอาใจใส่ ตั้งแต่เช้าจนถึงเข้านอน ก่อนที่มันจะสาย วันละนิดแค่คิดใส่ใจ เพื่อจิตใจและกายที่ดีนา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  Healthy healthy.